สวัสดีครับท่านผู้ปกครอง ลูกๆนักเรียน และผู้เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับผมดร.ดุริยะจันทร์ประจำในนามผู้อำนวยการโรงเรียนนารีนุกูลขอต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านที่ตัดสินใจมาเรียนที่โรงเรียนนารีนุกูลจำนวนมาก การตัดสินใจในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดอีกครั้งหนึ่งของชีวิต และเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดเช่นกัน โรงเรียนต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ทำไมผมถึงต้องกล่าวเช่นนี้ เนื่องจากโรงเรียนนารีนุกูลมุ่งมั่นที่จะปรับปรุงงานวิชาการ การเรียนการสอนให้นักเรียนทุกคนมีทักษะชีวิต พร้อมที่จะศึกษาต่อหรือประกอบอาชีพในสังคมดิจิทัลที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และที่เห็นชัดคือปีนี้ห้องเรียนนานาชาติและห้องเรียนพิเศษมีนักเรียนมาสมัครเข้าศึกษาต่อจำนวนมากและมีนักเรียนหลักสูตรนานาชาติจากประเทศใกล้เคียงมีความประสงค์ที่จะมาเรียนร่วมกับโรงเรียนนารีนุกูล สิ่งที่เราภาคภูมิใจในปีที่ผ่านมาคือนักเรียนครูบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนนารีนุกูลได้ส่งผลงานเข้าประกวดในระดับประเทศและระดับนานาชาติได้รับรางวัลจำนวนมากและที่สำคัญนักเรียนสามารถสอบเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในสาขาวิชาที่มีการแข่งขันสูงได้จำนวนมากเช่นเดียวกันและที่สำคัญปีนี้สถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศได้ทำข้อตกลงกับโรงเรียนนารีนุกูลในการพัฒนาผู้เรียนให้มีมาตรฐานโดยการนำนวัตกรรมการเรียนการสอนมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียนนอกจากนี้เรายังประสบผลสำเร็จในการสร้างความร่วมมือกับสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำของประเทศในการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาและเป็นโรงเรียนต้นแบบในการพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาชาติ 2561 ในปีการศึกษา 2564 นี้มีการระบาดของโควิด -19 ที่รุนแรงโรงเรียนนารีนุกูลได้ตระหนักและคำนึงถึงความปลอดภัยของนักเรียนโรงเรียนจึงได้ตัดสินใจนำนวัตกรรมดิจิทัลซึ่งเป็นจุดแข็งของโรงเรียนมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีคุณภาพในระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 มิถุนายนโรงเรียนต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองนักเรียนอีกครั้งหนึ่งที่ตัดสินใจเลือกนารีนุกูลเป็นบ้านหลังที่2และเราขอให้คำมั่นสัญญาว่าจะดูแลบุตรหลานในปกครองให้ดีที่สุดเช่นคนในครอบครัวเดียวกัน หากมาอยู่บ้านหลังนี้แล้วมีทุกประการใด ทั้งด้านการเรียนการสอน การดำรงชีวิต การขอความช่วยเหลือ เรามีรองผู้อำนวยการ คณะกรรมการบริหาร และครูบุคลากรมากกว่า 250 ท่าน พร้อมที่จะให้คำปรึกษาช่วยเหลือตลอดเวลา ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองระดับชั้นม.1 และม.4 ที่เคารพรักทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีกับผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาววันเพ็ญวงจันทร์ค่ะ รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ขออนุญาตพบทุกท่านในการมอบตัววันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามีเวลาจำกัดขออนุญาตไปแบบเร็วเลยนะคะ เรื่องที่1นะคะ การมอบตัวออนไลน์ ปีนี้เนื่องจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาเราจึงปรับรูปแบบการมอบตัวเป็นรูปแบบออนไลน์นะคะ ซึ่งผู้ปกครองนั้นเข้าไปที่เว็บไซต์โรงเรียนนารีนุกูล แล้วก็ไปศึกษาคู่มือนะคะ ล็อกอินเข้าไปกรอกข้อมูล พิมพ์ใบมอบตัว แล้วก็พิมพ์ใบจ่ายเงินนะคะ แล้วผู้ปกครองเข้าไปในกลุ่มไลน์นะคะ ปฏิบัติตามขั้นตอนให้ถูกต้อง แล้วก็ในการมอบตัวนั้นครูที่ปรึกษาเขาจะใช้วิดีโอคอลในกลุ่มไลน์ตามเรียงตามเลขที่ที่ประกาศตามใบรายชื่อนะคะเรื่องที่2ไปที่เอกสารการมอบตัวซึ่งสำคัญมากเลยนะคะ เรื่องที่1ก็คือเมื่อกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองนั้นปริ้นเอาใบมอบตัวออกมา แล้วก็ลงลายมือชื่อให้เรียบร้อยนะคะ ใบที่2ก็คือใบแสดงผลการเรียนหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานสำหรับน้องม.1 ก็จะเป็นใบปพ1ป น้องม.4 ก็จะเป็นใบปพ1บ ซึ่งรูปแบบให้สังเกตนิดนึงนะคะ อันนี้เราจะมีการตรวจสอบไปที่โรงเรียนเดิม หากพบว่าเอกสารเหล่านี้เป็นเอกสารปลอมนะคะ ซึ่งมันไม่เป็นไปตามว่าท่านจบจริง เราจะถือว่าท่านสละสิทธิ์ทันทีนะคะ เอกสารเหล่านี้ก็จะประกอบไปด้วยระบุเลขที่ชุด เลขที่ของ ใบปพใบ อันที่2ที่ดูก็คือผลการเรียน6ภาคเรียน แล้วก็มีลายมือชื่อนายทะเบียนนะคะ ส่วนด้านหลังของปพ1ก็จะมีเหตุผลที่สำคัญก็คือวันอนุมัติจบ วันออกจากโรงเรียนและสาเหตุการจบของน้องม.1 นั้นมีสาเหตุเดียวก็คือจบการศึกษาประถมศึกษานะคะ และลายมือชื่อผู้อำนวยการและประทับตาโรงเรียนเดิมนะคะ สำหรับพี่ม.4 นะคะ ก็จะมีลักษณะเดียวกันด้านหน้า ส่วนด้านหลังของพี่ม.4 ก็จะมีเหตุผลในการจบที่เหมือนกันก็คือ จบการศึกษาภาคบังคับนะคะ รายละเอียดอื่นก็จะเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้ ผู้ปกครองได้ตรวจสอบรายละเอียดตรงนี้แล้วก็ถ่ายสำเนา1แผ่นนะคะ สิ่งเอกสารถัดไปที่จะใช้นะคะก็คือสำเนาทะเบียนบ้านก็จะประกอบไปด้วย3แผ่นด้วยกันนะคะ 1 สำเนาทะเบียนบ้านนักเรียน 2 บิดา 3 มารดา อย่างอื่นไม่เอานะคะ อย่างละ1แผ่นรวม แล้วก็ถ่ายเอกสารมา รับรองสำเนาถูกต้องมานะคะ และเมื่อท่านทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างหนึ่งก็คือรูปถ่ายนะคะ ขนาด 1.5 นิ้ว 2 แผ่นนะคะ 1.5 นิ้ว 2 แผ่น คลิปหนีบติดกันมาแล้วนำเอกสารมาส่งในวันที่ 31 พฤษภาคม เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 11 นาฬิกานะคะสำคัญเลยก็คือการเริ่มมอบตัววันนี้เราจะเริ่ม 9 โมงตรง จะไปจบอยู่ที่เวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีหากนักเรียนคนใดไม่สามารถมอบตัวได้ทันตามเวลาที่กำหนดโรงเรียนจะถือว่าท่านสละสิทธิ์แล้วโรงเรียนจะเรียกลำดับที่สำรองขึ้นมาทันทีนะคะ ถัดไปก็คือจะเป็นเรื่องของการ เปิดเรียนและเรื่องรับหนังสือเรียน เอาเรื่องการรับหนังสือเรียนก่อนนะคะ ซึ่ง ในภาคเรียนที่ 1 นี้การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนาเนี่ยโรงเรียนจึงประกาศทำการเรียนการสอนในเดือนมิถุนายนเป็นการเรียนผ่านระบบออนไลน์ดังนั้น นักเรียนจะต้องมารับหนังสือในวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ ซึ่งการมารับหนังสือเรียนและเอกสารการสอนให้นักเรียนนำเอกสารมาส่งคุณครูด้วยโดยคุณครูที่ปรึกษาก็คือจะรอรับเอกสารตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 10 นาฬิกานะคะ อาจจะเลทไปถึง 11 นาฬิกาได้เพราะนั้นเอกสารนักเรียนจะต้องมีความพร้อมค่ะ ถัดไปก็คือการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นั้นจะเปิดทำการเรียนการสอนในวันที่ 1 มิถุนายนพร้อมกันนะคะ ทั้งพี่ม.1 จนถึงพี่ม.6 โดยใน 1 เดือนแรกเราจะเรียนแบบผสมผสานคือเรียนออนไลน์ แล้วก็ตามแพลตฟอร์ม dlit.narinukul.ac.th รายละเอียดการเรียนการสอนนั้นให้นักเรียนได้เข้าไป ศึกษารายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะ คุณครู ICT ทำการเตรียมการเรียนการสอนไว้รอพวกเราแล้วนะคะ เรื่องถัดไปค่ะ หากมีปัญหา ในการมอบตัวในวันนี้นะคะ ก็เราจะมีทีมงานรับ โทรศัพท์เพื่อแก้ปัญหาให้ท่านอยู่ที่หน้าเว็บไซต์โรงเรียนประมาณ 5 ท่านนะคะ ท่านสงสัยอะไรท่านโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ สุดท้ายของวันนี้เรื่องที่ 6 ก็คือ อยากจะเชิญชวนผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนเข้าไปถูกใจ Facebook โรงเรียนนารีนุกูลเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รวมทั้งกลุ่มไลน์ผู้ปกครองนะคะ มอบตัวเสร็จท่านอย่าเพิ่งออกจากกลุ่มไลน์นะคะ ให้ท่านอยู่กลุ่มไลน์นี้ตลอด 3 ปี แล้วก็กลุ่มไลน์นักเรียนนั้นเราก็จะ ให้นักเรียนเข้าร่วมกลุ่มเพื่อจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับนักเรียนในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 นี้ ซึ่งในเดือนแรกเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ก็ให้ผู้ปกครองทุกคนนั้นได้เตรียมความพร้อมให้กับลูกๆด้วยนะคะ อุปกรณ์การเรียนการสอน รวมทั้งการมารับหนังสือในวันที่ 31 ซึ่งโรงเรียนมีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ แล้วก็เราจะเจอกันหน้า video conference อีกทีนึงก็คือนัดประชุมผู้ปกครองนะคะ โดยพร้อมเพรียงกันรายละเอียดนั้นก็จะ แจ้งผ่านทาง Facebook โรงเรียนนารีนุกูล กลุ่มไลน์แล้วก็หน้าเว็บไซต์ของโรงเรียนนารีนุกูลค่ะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่าน แล้วก็ขอบใจลูกๆนักเรียนทุกคนที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรั้วกรมท่าชมพู โรงเรียนนารีนุกูลของเรานะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกท่านแล้วก็สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นม.1 และม.4 ที่เคารพทุกท่านนะคะสืบเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะโรงเรียนจึงได้คิดวิธีการที่จะ ลด การแพร่เชื้อ ลดความแออัดในการมาลงทะเบียนมอบตัวนักเรียน ในวันที่ 28 สำหรับม.1 และวันที่ 29 สำหรับม.4 ลงโดยใช้วิธีการ ออนไลน์นะคะซึ่ง มีรายละเอียดและขั้นตอนการลงทะเบียนดังนี้นะคะ ในรายละเอียดของการลงทะเบียนม.1 และม.4 ม.1 จำนวน 1,650 บาท และค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมจากค่าลงทะเบียนจำนวน 1,440 รวมเป็น 3,090 บาทม.1/13 ม.1/14 ค่าลงทะเบียน 2,650 กับ 1,440 รวมเป็น 4,090 บาทม.4/5 ถึงม.4/14 ค่าลงทะเบียน 1,650 และค่าใช้จ่ายอื่น 1,140 รวมเป็น 2,790 ม.4/15 และม.4/16 3,650 กับ 1,140 เป็น 4,790 ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะคะก็คือค่าคู่มือค่าตรวจสุขภาพค่าประกันอุบัติเหตุค่าสมัครสมาชิกสมาคมผู้ปกครองและครูค่าโปรแกรม PS School ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แล้วก็ม.1 นั้นจะมีค่าสมุดเพิ่มขึ้นนะคะจำนวน300บาทเป็น 1,440 บาทนะคะอันนี้คือค่าใช้จ่ายนะคะ ส่วนวิธีการลงทะเบียนนะคะวิธีการลงทะเบียนออนไลน์นั้นมีอยู่3รูปแบบวิธีชำระผ่านทางเคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะคะตามขั้นตอนเอกสารดังแนบนะคะวิธีที่ 2 การชำระผ่านตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยโดยวิธีการชำระผ่าน Quick Scan นะคะ และ 2 ชำระผ่านสแกนบาร์โค้ดจากเมนูปกติก็คือ Payment Menu นะคะ และ 3 ชำระผ่าน Key Income Code หรือ Biller ID นะคะ และวิธีสุดท้ายก็คือวิธีการชำระผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือนะคะ ค่ะและวิธีการชำระเงินนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากเว็บไซต์ของโรงเรียนนะคะท่านผู้ปกครองจะได้เข้าใจมากขึ้นเพราะว่ามีรายละเอียดที่ชัดเจนและถูกต้องในขั้นตอนส่วนใบเสร็จนั้นท่านจะมาเริ่มรับได้ในตั้งแต่วันที่ 1 เป็นต้นไปนะคะ1 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไปในเวลาราชการนะคะ รวมทั้งการรับ ใบ รับรองการประกอบการเบิกนะคะที่ห้องการเงินอาคารอำนวยการหลังเสาธงนะคะ ก็คงจะนำเรียนท่านผู้ปกครองได้ทราบขั้นตอนเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณค่ะ